เรา Ongthaorukkathewa Promjamunee กำลังหั่นเส้นผม เป็นเส้นผม เพื่อจะหั่นให้ละเอียด แล้วก็ซอยให้ละเอียด เก็บเอาไว้ผสม กับปูน ผสมกับกระดูก จุดประสงค์เพื่อจะสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพต่างๆ ที่เราอยากได้ก็คือประติมากรรมการปั้น เทพ หลังความตาย เก็บเอาไว้ให้มนุษย์ เยาวชนคนรุ่นหลังได้ดูว่าเทพต่างๆนิสัยที่ข้าพเจ้าเนี่ย รังสรรค์สร้างสรรค์ขึ้นมา ล้วนมาแต่อัฐิกระดูกมนุษย์หรือ ครั้งสุดท้าย เป็นมวลสารครั้งสุดท้ายของมวลมนุษยชาติทั้งสิ้น เมื่อวันหนึ่งข้าพเจ้าได้ล้มหายตายจากไปแล้วสิ่งเหล่านี้จะได้นั่ง เพื่อเตือนสติมนุษย์ต่อไป ไม่ว่าจะขลังศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ทั้งสิ้นล้วนแต่หนีไม่พ้นความตายทั้งสิ้น นี่พอหั่นเสร็จแล้ว ตาย ก็จะเป็นแบบนี้ป่นๆแบบนี้เพื่อจะไว้ผสมปูน แล้วก็ปั้นเป็นลูกอมเล็กๆ ให้คน ไปค่อยห้อยคอหรือว่าพกพาที่เอวกับกุญแจรถ เพื่อเวลาหยิบกุญแจรถมาเนี่ยจะได้เห็นลูกอมเตือนสติ จะได้ไม่ขับรถประมาท ไม่ดื่มสุรายาเมาชีวิตจะได้ยาวไกลอยู่กับครอบครัว เป็นร่มโพล่มไทรของครอบครัวต่อไป นี่ดูนี่นะนี่ คือ ที่ข้าพเจ้าได้มีโอกาส ไปที่ป่าช้าต่างๆข้าพเจ้าก็ไปเจอ เส้นผม ซึ่งเขาเอาไปทำพิธีทางศาสนาแล้ว ผมที่ข้าพเจ้า ได้เคยไปนั่งวิปัสสมาธิตามป่าช้าต่างๆนี่คือนะ นี่แล้วก็นี่คือกระดูก นี่ กระดูกวัตถุดิบที่มาจากศพไร้ญาติแล้วก็ บางคนก็ได้เอา ศพของญาติตัวเอง เอามาให้ทำคุณประโยชน์ สร้างเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนี่ข้าพเจ้าก็ ตำ ไป ตำ ทำให้ละเอียด เสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้ นี่แหละ เป็นมวลสารที่ดีที่สุดของมนุษย์ เป็นสิ่งสุดท้ายของมนุษย์ ที่เหลือเอาไว้ ให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ด้วยกันเห็นเป็นครั้งสุดท้าย ก็คือกระดูกมนุษย์ และจะได้นำเอามาปั้นกับปูนเป็นเทพต่างๆให้มวลมนุษยชาติกราบไหว้เผ่าพันธุ์กันเอง เพราะมนุษย์นั้นไซย่อมมีค่าเสมอเป็นเผ่าพันธุ์กันเอง เนี่ยนะยามว่างของข้าพเจ้านาย Ongthaorukkathewa Promjamunee ก็ทำในสิ่งเหล่านี้แหละ เมื่อข้าพเจ้าเลือกแล้วนะ แล้วก็นี่อีก นี่คือพุทโธกรวดน้ำ วันพระที่ข้าพเจ้าก็เจริญภาวนาจิตเพื่อกรวดน้ำให้กับสรรพสัตว์ที่ล่วงลับไปแล้ว ที่ข้าพเจ้าได้นำมา สร้างแต่คุณงามความดีก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยสู่สุคติภพอย่างสงบนิ่งแล้วก็ยังมีนี่อีก หัวกะโหลก ที่ข้าพเจ้าเก็บเอาไว้ไม่ใช่เป็นหมอผี หรือไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นข้าพเจ้าได้เก็บเอาไว้เพื่อเตือนสติไม่ว่าท่านจะเป็นสวยเหมือนนางฟ้า หรือว่าท่านจะหล่อเหมือนเทวดาสุดท้ายแล้วก็เหลือเพียงเท่านี้ไว้เตือนสติคนหรือท่านจะสูงเจียนฟ้าต่ำติดดินก็จะเหลือเพียงเท่านี้นะดูเอาไว้มนุษย์เราทั้งสิ้น แล้วก็ยังมีสิ่งที่ดีกว่านี้ ก็คือ เจ้ารัก กุมารรักกุมารโยมที่ข้าพเจ้าได้สร้างสรรค์ขึ้นมาจากศพเด็กที่แม่เขาเนี่ยข้าพเจ้ามาเป็นอนุสติอนุสรณ์อานิสงส์ไว้เตือนใจ มวลมนุษยชาติว่า จะรักใครชอบใครหรือว่าจะมีสัมพันธ์ก่อนอันวัยควรก็ควรป้องกันให้ดี หรือว่าหนุ่มสาวทั้งหลายแหล่เนี่ยนะจะทำอะไรก็ป้องกันกันให้ดีอย่าให้ผิดพลาดแบบนี้ถ้าเกิดเขาโตมาเขามีชีวิตรอดมาเขาโตมาเนี่ยเขาเป็นครูที่ดีเป็นภิกษุสงฆ์ที่ดีหรือเป็นอาจารย์ที่ดีๆแนะนำในสิ่งที่ดีๆแล้วก็ จะเป็นยังไงก็จะเสียดาย เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็คิดให้เยอะๆจากข้าพเจ้า Ongthaorukkathewa Promjamunee ผู้ที่เตือนใจสติมนุษย์ ทุกครั้งด้วย อัฐิกระดูกมนุษย์ ทุกครั้งไปไม่ว่าข้าพเจ้าจะเตือนใจอะไร จะได้พบกับกระดูกมนุษย์ ซึ่งเป็นสโลแกนของข้าพเจ้าถ้ามีข้าพเจ้าตอนไหนเห็นข้าพเจ้าตอนไหน ก็จะเห็นกระดูกมนุษย์ ที่นั่นเสมอแต่ข้าพเจ้ามีข้อแม้ข้าพเจ้าจะไม่ทำให้ใครงมงาย จะเตือนสติเท่านั้นมิได้ขลังศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งสิ้นนะนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะ